ณะที่เราดูกันต่อนะท่านผู้ชมฮะ มาดูประเด็นการบ้านการเมือง มันมีความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่ง ของอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ปัจจุบันเป็นประธานคณะก้าวหน้าท่านผู้ชม คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เมื่อวานนี้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าไปบรรยาย วิชาการเมืองการปกครองสมัยใหม่ให้นักศึกษาปีสองหลักสูตรปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์ หัวข้อเรื่องกลุ่มทุนกับการเมืองไทย ซึ่ง คุณธนาธรบอก สรุปให้ฟังว่า บรรยายเริ่มด้วยสไลด์สามชิ้นที่มาพร้อมกับคำถามสามคำถามด้วยกัน แล้วคุณธนาธรก็ไล่เรียงสไลด์แรก คือรายงานข่าวเกี่ยวกับรายชื่อกลุ่มทุนชั้นนำของประเทศ ที่สนับสนุนกปปส ที่สร้างสถานการณ์ให้นำไปสู่รัฐประหารปีห้าเจ็ด แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมกลุ่มทุนในประเทศไทย ถึงพากันไปสนับสนุนกปปส แต่ไม่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประชาธิปไตย สไลด์ที่สอง คุณธนาธรแจกแจงว่าเป็นกราฟ จี ดี พี ต่อหัวเทียบระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ไต้หวันสิงคโปร์ ย้อนกลับไปในทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึงปัจจุบัน ประเทศที่ว่ามานี้ เริ่มต้นพร้อมประเทศไทยในทศวรรษเดียวกันแต่ผ่านไป หกสิบ ปี บางประเทศ take off ตัวเอง จนรวยกับประเทศไทย ห้า เท่า แล้วตั้งคำถาม ทำไมประเทศไทยที่เคยคิดฝันว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ Asia Miracle take off ตามญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันสิงคโปร์เป็นเสือตัวที่ห้า กลับไม่สามารถเดินทางไปสู่ความฝันนั้น ปัจจุบันเป็นลาหรือเป็นม้า
อืม
อันนี้เติมสไลด์ที่สาม
คือรายงานของธนาคารเครดิตสวิสที่มีการจัดลำดับความเหลื่อมล้ำระหว่างคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศต่างๆ เอามาเปรียบเทียบกัน ในปี สองพันยี่สิบสอง ไทยติดอันดับ สี่ ของประเทศที่มีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมากที่สุดในโลก โดยคนจน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือครองทรัพย์สิน สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศอยู่
อืม
แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าทำไมประเทศของเราถึงได้เหลื่อมล้ำมากขนาดนี้
นี่ฮะท่านผู้ชม แล้วก็มาถึงบทสรุปอย่างที่บอกไป คุณธนาธรเนี่ยระบุว่าไม่ว่าจะได้ดูรายละเอียดลงไปในอุตสาหกรรมไหนหมายถึงกลุ่มทุนอุตสาหกรรมไหนธุรกิจไหน พลังงานคลื่นความถี่โทรคมนาคมแอลกอฮอล์สิ่งทอดิวตี้ฟรีโรงแรมค้าปลีก คุณธนาธรอ้างว่ามีโครงสร้างร่องรอยความสัมพันธ์ กับชนชั้นนำอยู่ในแทบทุกอุตสาหกรรม แล้วประเทศไทยจะเจริญจะเจริญได้อย่างไร ถ้ากลุ่มทุนใหญ่ไม่คิดสร้างเทคโนโลยีสร้างนวัตกรรมด้วยตัวเอง หากินแต่กับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากค่าเช่าทางเศรษฐกิจอย่างเดียว คนธนาธรบรรยายโดยใช้คำว่าไม่ต้องมีโนฮาว รู้แค่โนฮู
ค่ะ
โนฮูรู้จักใคร แล้วก็ไล่เรียงว่ายังไงนะ
เมื่อไล่ไปดูที่มาที่ไปของแต่ละคนนะคะก็จะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่ผ่านมากลุ่มทุนใหญ่ของไทยจึงสนับสนุนกลุ่มต่อต้านประชาธิปไตยและการรัฐประหารทำไมไทยถึงไม่สามารถเทคออฟได้แบบหลายประเทศที่เริ่มต้นพร้อมกับเราในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมา
อืม
แล้วทำไมความเหลื่อมล้ำระหว่างคนในประเทศของเรามันถึงได้สูงขนาดนี้
นี่นี่คือการโพสต์วันที่ไปบรรยายที่ธรรมศาสตร์ขณะที่เมื่อวานเจ้าตัวไปร่วมเสวนา ในงาน สิบสาม ปี พี มูฟ สู่สังคมที่เป็นธรรม บางช่วงบางตอน ก็พูดถึงประเด็นความไม่เป็นธรรมในสังคมจากหลักคิดของผู้ถืออำนาจ โดยระบุว่าวาระประเทศไทยของผู้ถืออำนาจเนี่ย ไม่ใช่การพัฒนาประเทศ ไม่ได้ทำให้ชีวิตประชาชนดีขึ้น ไม่ใช่สร้างเศรษฐกิจให้เจริญ ไม่ใช่สร้างทรัพยากรที่เป็นธรรม คุณธนาธรกล่าวหาว่าวาระของหลักคิดผู้ถืออำนาจก็คือการรักษาระบบระเบียบปัจจุบัน ให้ตัวเองเสวยสุขตลอดไป
โครงสร้างอำนาจหรือผู้ที่ถืออำนาจอยู่ซึ่งเป็นพันธมิตรกันระหว่างชนชั้นนำทางจารีตผู้นำกองทัพนายทุนขนาดใหญ่ในประเทศไทยเขามีวาระของประเทศไทยของเขาเองวาระประเทศไทยของพวกเขานั้น คือ สรุปโดยย่อรักษาระบบระเบียบปัจจุบันไว้เพื่อให้เขาเสวยสุขได้ตลอดไปเพื่อเขาให้ครองอำนาจนำทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมการเมืองได้ตลอดไปนี่คือ วาระประเทศไทยของกลุ่มชนชั้นนำวาระของพวกเขาไม่มีประชาชนอยู่ในนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่แคร์ต่อการทุจริตคอร์รัปชันพวกเขาจึงไม่แคร์กับความเหลื่อมล้ำพวกเขาจึงไม่แคร์กับปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยพวกเขาไม่แคร์เพราะมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของวาระของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตไม่ว่าการ เป็นเรื่องการเล่นเส้นเล่นสายในระบบราชการสิ่งต่างๆเหล่านี้พูดกลับก็คือเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาระบบของเขาให้อยู่ด้วยซ้ำไปถ้าแต่งการแต่งตั้งข้าราชการ ทั้งหมดเป็นไปด้วยคุณธรรมเป็นไปด้วยผลงานเมื่อไหร่เขาจะเอาคนที่ เขารับใช้เขาขึ้นมาดำรงตำแหน่งได้อย่างไร
นี่ฮะท่านผู้ชมขณะที่คุณธนาธรปรากฏตัว สื่อก็ต้องถามแหละประเด็นที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลมานั่งที่นี่
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าได้คุยคุณธนาธรเชื่อว่า ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลที่เสนอ จะมีช่องให้สละสิทธิ์แล้วเชื่อว่าธนาธรจะสละสิทธิ์รับนิรโทษกรรมเพราะเจ้าตัวมีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่เหมือนกันรวมถึงอดีตแกนนำอนาคตใหม่คนอื่นๆเมื่อวานนี้นักข่าวถาม ไม่ว่าจะเป็นก่อนเสวนาเจ้าตัวบอกว่าถึงเวลาจะแถลงเอง
ลงมือนะครับเขียนนะครับ ถามอะค่ะว่าเราจะรวมอยู่ในประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่าอะค่ะ
อย่าเลยอย่าเลย ขออนุญาตเถอะไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องไอ้นี่ให้สัมภาษณ์พรรคเถอะให้พรรคให้สัมภาษณ์เถอะนะ
แต่แต่เรื่องการการ
แต่
ขออนุญาต
สละสิทธิ์เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อะไรนะ เดี๋ยวไว้ถึงเวลาเดี๋ยวไว้ถึงเวลาก็คงจะแถลงเองไม่ต้องห่วงถึงเวลาผมแถลงเรื่องนี้เอง
หมายถึงว่าพี่พี่เอก
เชิญพี่เอกถ่ายรูปกับทางผู้จัดงานหน่อยครับ
ฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวถึงเวลาถ้าเป็นเรื่องนี้เดี๋ยวผมแถลง
เมื่อวานนี้ไม่พูดจริงๆนะขนาดตอนในวงเสวนาก็มีถามอีกก็ไม่พูดอีก
ก็เออผมว่าเดี๋ยวไว้ถึงเวลาดีกว่าฮะผมคิดว่ายังเร็วไปนะครับแต่ถึงเวลาพูดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวขอให้ถึงเวลาดีกว่า